มดซาฟารี Dorylus เป็นกองทัพมดที่อันตรายและใหญ่ที่สุดในโลก เป็นมดขนาดค่อนข้างใหญ่ ราชินีจะมีขนาด หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดสี่ นิ้ว มีอาณานิคมใหญ่ที่สุดในโลก มีราว ยี่สิบถึงห้าสิบ ล้านตัวต่อรังเลยทีเดียว มีขากรรไกรแข็งแกร่งมาก มดซาฟารี พบได้ทางภาคกลางและภาคตะวันออก ของแอฟริกา อาจพบได้ในเอเชียในเขตร้อน ราชินี จะมีอยู่ในรังเพียงตัวเดียวเท่านั้น วางไข่ได้ถึงหนึ่งล้านฟองต่อเดือน เมื่อราชินีตาย มดงาน อาจจะเข้าร่วมกับมดในรังอื่น หรืออาจจะถูกขับไล่ เหยื่อของมัน จะได้แก่ไส้เดือน แมลงใต้ดิน ปลวกเล็กๆ เป็นต้น เมื่อยามอาหารขาดแคลน หรือจะได้รับอันตราย จะมีการย้ายรัง เนื่องจากขาดแคลนอาหาร มด ห้าสิบ ล้านตัว จะหิวแล้วก็เป็นอันตราย ต่อสัตว์เลี้ยงและมนุษย์เป็นอย่างสูง มันสามารถล้มวัวได้ภายในไม่กี่นาที และเอาวัวไปเป็นอาหารได้เลย การเดินทางจะช้ามากๆ ยี่สิบ เมตรต่อหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง มันกำจัดศัตรูพืชให้กับมนุษย์ด้วย